วันนี้ถ้ามันมีการเอ็กซเรย์อย่างจริงจัง ผมเชื่อว่าประเทศไทยจะสะอาดกว่านี้ครับ และถ้าจะทำให้ดีนะครับ วันนี้ถ้าจะให้ดีพี่น้องประชาชนคนไทย จะต้องช่วยกันในการ กวาดบ้านล้างเมือง ทุกคนที่อยู่ในประเทศไทยวันนี้ต้องพร้อมใจที่จะทำบ้านเมืองให้ใสสะอาด จะใสสะอาดได้อย่างไรครับ วันนี้ทุกคนต้องพร้อมที่จะถูกตรวจสอบ ทุกคนต้องกล้าที่จะตรวจสอบว่าวันนี้ทรัพย์สินของคุณได้แต่ใดมา เพื่อที่จะเป็นการกวาดบ้านทำความสะอาดบ้านล้างบ้านให้มันสะอาดสักที การทุจริตคอร์รัปชันมันจะต้องหมดไปในสังคมไทย นั่นแหละครับมันถึงจะทำให้ประเทศชาติกลับมารุ่งเรืองได้ แต่ถ้าวันนี้ประเทศไทยจะเดินคู่ขนาน คนขยันก็ขยันไป คนทำดีก็ทำดีไป คนทำชั่วก็ทำไป คนรับสวยก็รับไป ไม่มีทางที่ประเทศไทยจะกลับมารุ่งเรืองได้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องมานะศรีจันทร์นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องมานะศรีจันทร์มาโดยตลอดนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่าส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้ก็นั่งอยู่ใต้ต้นยางนานะครับ อยู่ริมบ่อน้ำนะครับ ทำไม้ สำหรับไว้นั่งนะครับ เอาขอนไม้เอา ไม้ที่เหลือนะครับเอามาตีเป็นที่นั่ง อยู่ใต้ต้นยางนา ก็เป็นบรรยากาศที่ ดูร่มรื่นดีนะครับ หลังจากที่ได้ทำการปรับปรุงพื้นที่แล้ว ก็ทำให้ดูสะอาดสะอ้านและก็ สามารถที่จะวางแผนในการที่จะ จัดวางเลเยอท์ไม่ว่าจะเป็นสิ่งปลูกสร้างบ้านพักที่อยู่อาศัย หรือว่าจะเป็นเรื่องของต้นไม้ต่างๆ ว่าจะทำอะไรไปบ้างนะครับ การทำโคกหนองนาก็ให้ประโยชน์สำหรับพวกเรานะครับ เยอะแยะเลยนะครับก็ฝากท่านผู้ชมก็ลองไป เริ่มต้นในการที่จะสร้างโคกหนองนาของท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับมีท่านผู้ชมอยากที่จะให้ผมช่วย อธิบายช่วยเล่าให้ฟังช่วยให้มุมมองนะครับ ว่าวันนี้ประเทศไทยจะดีขึ้นได้อย่างไรนะครับพอหลังจากที่ฟัง คุณหมอได้ นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของประเทศไทยว่าสถานการณ์ปัจจุบันนี้ค่อนข้างเป็นห่วง ท่านผู้ชมก็ถามมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหายาเสพติด จะแก้อย่างไรปัญหาทุจริตคอร์รัปชันปัญหาสังคมปัญหา เรื่องของพนันออนไลน์ อบายมุขต่างๆนะครับ อยากที่จะให้ผมช่วยให้คำแนะนำช่วยเล่าให้ฟังนะครับ ผมคิดว่านี่คือปัญหาที่หนักมากสำหรับประเทศไทยในปัจจุบันนี้นะครับ ผมอยากให้ท่านผู้ชมค่อยๆคิดตามผมนะครับ วันนี้ประเทศไทยเจอปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจก็ หนักหนาสากันอยู่แล้วนะครับ ทำไมประเทศไทยถึงฟื้นยากทำไมประเทศไทยถึง มีอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่ต่ำมากๆนะครับ ในกลุ่มอาเซียนเนี่ย เราอยู่ลังท้ายเลยนะครับถือว่าเป็นการเติบโตที่น้อยมากนะครับ ผมอยากที่จะให้ท่านผู้ชม ลองมองเปรียบเทียบนะครับ วันนี้เราลองกลับไปมองว่า ประเทศไทยเราเดินคู่ขนานกันตลอด หนึ่งคือปัญหาสังคม ปัญหาสังคมมีอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ ปัญหาทางการเมือง ปัญหายาเสพติด ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันต่างๆแล้วถ้าเราจะมาสร้างอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจให้ดีขึ้น ในขณะที่พวกเรายังเดินกระเตงกับปัญหาต่างๆแบบนี้อยู่ ท่านผู้ชมว่าประเทศไทยจะเจริญเติบโตได้ไหมครับ และถ้าเรามองเปรียบเทียบกลับไปยังประเทศต่างๆในกลุ่มอาเซียนด้วยกัน วันนี้มีประเทศไหนบ้างที่มี การระบาดของยาเสพติด แบบประเทศไทย วันนี้การระบาดของยาเสพติดในประเทศไทย มีจำนวนมากนะครับ และที่หนักหนาสากันมากก็คือยาบ้า ท่านผู้ชมลองมองครับว่าประเทศในกลุ่มอาเซียนด้วยกันวันนี้มีประเทศไหนที่เอายาบ้ามาเสพกันแบบนี้ ผมว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มากที่สุดนะครับ แล้วยาเสพติด เมื่อเสพเข้าไปแล้วมันทำให้สมองของคนเสพนี้ มีความคิดความอ่านที่ดี หรือว่ามันสร้างสมองที่พิกลพิการครับ เพราะฉะนั้นจำนวนยาบ้าที่หลั่งไหลเข้ามาในประเทศไทยยิ่งมากเท่าไหร่ มันก็เท่ากับทำให้ทรัพยากรของชาติโดยเฉพาะเยาวชน ผู้ใช้แรงงาน นักเรียนนิสิตนักศึกษาต่างๆมีโอกาสที่จะหลงผิดเข้ามาเสพ แล้วก็ทำให้เยาวชนของชาติเหล่านี้ กลับเป็นคนที่ด้อยคุณภาพไปเลย ถ้าเราเปรียบเทียบไปยังต่างประเทศ ยกตัวอย่างเช่นสิงคโปร์ ยาเสพติดถือว่าเป็นปัญหา ที่เขาให้ความสำคัญมาก เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการ จับยึดยาเสพติดได้ โทษโดยส่วนใหญ่ก็คือประหารชีวิต แต่ประเทศไทยวันนี้เป็นอย่างไรครับ จับติดคุกเข้าไป ก็มีการลดหย่อนผ่อนโทษ กลับมาค้าขายใหม่ เป็นล่ำเป็นสันมากกว่าเดิม ความเข็ดหลาบ ไม่เคยมี นี่เพียงแค่ปัญหาเดียวคือปัญหายาเสพติดนะครับ แล้วในขณะเดียวกันการทุจริตคอร์รัปชัน ทุกวงการ ทุกกระทรวงทบวงกรมวันนี้มีข่าว ไม่ว่าจะโดนปปช.โดนสตง.ปปท.ปปป.อะไรนะครับสารพัดเลยวันนี้ไป หลอกจับ แม้กระทั่ง การให้ผู้ป่วย มาหลอกทำการรักษาแล้วก็เอายา ไปให้กับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล มีการเอายาไป ยักย้ายถ่ายเท มีการให้ค่าตอบแทนสำหรับคนไข้ ที่มารับการรักษา วันนี้กล้าทำแม้กระทั่งการทำผิดจริยธรรมทางการแพทย์นะครับ และคนที่ทำเองก็ไม่ใช่ว่าไม่มีความรู้ หลายคนก็เป็นข้าราชการบำนาญ หลายคนก็เป็นครอบครัวของ เจ้าหน้าที่ข้าราชการ วันนี้ประเทศไทยตกต่ำถึงขนาดต้อง ไปรับยาหลอกเพื่อกินเงินเปอร์เซ็นต์เลยเหรอครับ ท่านผู้ชมลองคิดสิครับว่าวันนี้ประเทศไทยพวกเรา เรื่องจริยธรรมคุณธรรมมันอยู่ตรงไหน มาฝั่งของพนันออนไลน์ แชร์ลูกโซ่ อะไรสารพัด วันนี้ ปัญหาเหล่านี้กลับสร้างปัญหาที่หมักหมม ให้กับประเทศไทย หลายๆครอบครัวนะครับ วันนี้สิ้นไร้ไม้ตอกบ้านแตกสลายขาด เพราะ หลายๆคนในครอบครัว ไปหลงผิดเล่นการพนันออนไลน์ ต้องหนีหนี้นะครับ มันจะหาทางแก้ได้ไหมครับวันนี้ พอผมเล่ามาถึงตรงนี้ ผมก็อยากที่จะบอกท่านผู้ชมว่า ประเทศไทยจะเอาเรื่องของอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจหรือการพัฒนาประเทศที่รุดหน้ากว่าประเทศอื่นได้อย่างไร ในเมื่อวันนี้พวกเราเดินคู่ขนานกับสิ่งที่มันทำร้ายสังคมมันทำร้าย เยาวชนมันทำร้ายประเทศชาติ ถ้าวันนี้ประเทศไทยไม่ set zero เรื่องเลวๆแบบนี้ ท่านผู้ชมว่าประเทศไทยจะมีโอกาสที่จะลืมตาอ้าปากได้ไหมครับ ผมฟันธงครับไม่มีทางหรอกครับ ผมอยากจะบอกท่านผู้ชมแบบนี้นะครับ ฝากพี่น้องประชาชนช่วยๆกัน เพราะอะไรประเทศไทยถึงจะไม่มีโอกาสที่จะลืมตาอ้าปากได้ ในเมื่อโจรผู้ร้ายมันยังอยู่ยังแฝงตัวอยู่ในสังคมยังเดินคู่ขนานกับเราเราทำมาหากินโดยสุจริตเรายังไม่รู้เลยว่าไอ้คนที่อยู่ข้างเราเนี่ยมันค้ายาเสพติดไหม หรือว่ามันทำการทุจริตคอร์รัปชันไหมหรือ มันเป็น เอเย่นอะไรต่างๆทำแชร์ลูกโซ่พนันออนไลน์ ต้มตุ๋นหลอกลวง วันนี้สังคมไทยยังขมุกขมัว ยังสีเทาสีดำปนกันไปหมดไม่ต้องถามหาสีขาวเลยครับวันนี้ ถ้าไปเปรียบเทียบกับต่างประเทศ ผมอยากถามว่ามีประเทศไหนบ้าง ที่เป็นประเทศที่เขาเจริญแล้วและเขาเดินกันแบบนี้ครับ และที่ท่านผู้ชมถามผมมาว่าอยากให้คุณหมอช่วย อธิบายหรือให้มุมมองให้คำแนะนำว่าประเทศไทยจะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้อย่างไร วันนี้ต้อง จัดการขั้นเด็ดขาด หมายถึงว่าวันนี้ต้อง set zero ประเทศไทย จัดระเบียบสังคม จัดระเบียบจริยธรรมคุณธรรม ถูกก็ว่ากันตามถูกผิดก็ว่ากันตามผิด อะไรไม่ดีก็ต้องลงโทษ ยาเสพติดจะต้องไม่มีในประเทศไทย ผมอยากจะแนะนำนะครับ หลายๆคนบอกการแก้ไขยาเสพติดเนี่ยทำได้ยากเย็นเหลือเกิน ผมอยากจะให้มุมมองนะครับ เพื่อที่จะได้เอาไปปรับใช้ได้ผมไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับ เพราะเห็นแก้ไขปัญหาเรื่องยาเสพติดนี้กันมานมนานมาก หลายสิบปีที่ยาบ้าระบาดในประเทศไทย หมดเงินไปไม่รู้กี่แสนล้านแล้วผมว่านะครับเจ้าหน้าที่ก็ อาจเสียชีวิตไปจำนวนมาก วันนี้ผมขอตั้งคำถามว่าวันนี้ ประเทศที่เป็นฐานการผลิตยาบ้าอยู่ที่ประเทศไหน เราสามารถที่จะวิเคราะห์หรือเอ็กซเรย์ได้ไหมครับ แล้วเราสามารถที่จะตั้งแนวกันชน ที่ปกป้องตามแนวชายแดน ไม่ให้ยาบ้าเหล่านี้ทะลักข้ามฝั่งมายังประเทศไทยได้ไหมครับ วันนี้มันจะดีกว่าไหม ที่รัฐบาลหรือเจ้าที่ตำรวจ จะมาตั้งด่านสกัดอยู่กลางประเทศไทย ด่านสกัดยาเสพติดมันควรที่จะอยู่ตามแนวชายแดนมากกว่าที่จะให้มันทะลักเข้ามายังกลางประเทศไทยไหมครับ นี่คือสิ่งที่ผมตั้งคำถาม วันนี้ถ้าเราไปวางตรึงกำลังไม่ว่าจะเป็นกำลังฝ่ายทหาร กำลังฝ่ายตำรวจ กำลังฝ่ายปกครอง หรือจะเป็นปราบปรามยาเสพติด หรือ หน่วยสืบราชการลับอะไรก็แล้วแต่ วางกำลังที่เป็นจุดเสี่ยงที่ยาบ้าจะทะลักเข้ามาในประเทศไทย รัศมีหรือเส้นทางระยะทาง ตลอดแนวชายแดน ผมว่ามันคงสั้นกว่า ระยะทางที่วิ่งจากเหนือจนจดใต้นะครับ เราจะทุ่มเงินลงไปเพื่อสกัดตามจุดที่มันจะเข้ามาจะดีกว่าไหมครับ เอ็กซเรย์ให้มันดี ตรงไหนที่มันมีการทะลักมาก็แสดงว่า พื้นที่นั้นบกพร่องและหย่อนยานก็ทำการโยกย้ายลงโทษ เสร็จแล้วนะครับ ก็ต้องมามองว่า วันนี้การผลิตยาบ้า ประเทศที่ผลิตเนี่ย นำเข้าสารเคมีที่ใช้ในการผลิต ยกตัวอย่างนะครับ สารที่ใช้ผลิต ยาบ้าก็คือเมทแอมเฟตามีน เพราะฉะนั้น สารเคมีเหล่านี้ ประเทศหรือคนที่ผลิตเนี่ย นำเข้าผ่านประเทศอะไร โอเคแหละถ้ามันนำเข้าผ่านประเทศอื่นเราก็คงไม่มีสิทธิ์ที่จะไป ตามยึดตามปราบ แต่ถามว่า วันนี้ลองไปเอ็กซเรย์ดูครับ ว่ามีกี่บริษัทในประเทศไทยที่นำเข้าสารเหล่านี้เข้ามา และสารเหล่านี้ถูกเอาไปจำหน่ายให้กับใครบ้าง ลองไล่ไปเลยครับ ถ้าสารเหล่านี้ถูกเอาไปจำหน่าย หรือเอาไปใช้ในทางที่ผิด ก็ต้องลงโทษ เพราะสารเคมีต้องห้ามเหล่านี้มันต้องมีการรายงาน ว่าเอาไปขายให้กับหน่วยงานไหนบุคคลใดเอาไปใช้ทำอะไร และ ผลผลิตที่เกิดขึ้น product ที่เกิดขึ้นจากสารเคมีเหล่านี้เกิดอะไรบ้างมันต้องมีการรายงานสามารถสอบทวนกลับได้ เพราะฉะนั้นเมื่อเราตัด วงจร ของการผลิตได้ เราก็ต้องกลับมามองว่าวันนี้ เราก็ต้องไปเอ็กซเรย์ว่า เอเย่นที่มีจำหน่ายในประเทศไทย มีใครบ้าง ก็ต้องออกมาตรการเลยครับ ถ้าไม่หยุด ก็ต้องมีการปราบอย่างจริงจัง ถ้าใครมาสารภาพก็ลดหย่อนผ่อนโทษให้ แต่ถ้าไม่ รับผิดชอบไม่มาสารภาพบาป ก็ต้องว่ากันตามกฎหมายอย่างรุนแรงมาตรการขั้นเด็ดขาด เสร็จแล้วก็มาถึงผู้บริโภคหรือลูกค้าหรือคนเสพ วันนี้เราจะใช้มาตรการอะไรดีครับมี5เม็ดมี10เม็ดมีเม็ดเดียวเป็นผู้เสพ เลือกเอาสักอย่างหนึ่งครับ ผมอยากที่จะให้มุมมองกลับไปและฝาก หลายๆคนที่ อยู่ในขบวนการของการบำบัดยาเสพติด ลองกลับไปคิดครับ มีกี่เปอร์เซ็นต์ของคนที่บำบัดเสร็จแล้ว ที่ไม่กลับไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด และมีกี่เปอร์เซ็นต์ ที่บำบัดแล้วก็ยังติดอยู่หรือ ยังค้าขายอยู่ คือเราจะต้อง ลงโทษอย่างหนักสำหรับคนที่บำบัดแล้วยังกลับไปยุ่งเกี่ยว มาตรการทางสังคมมาตรการทางกฎหมาย กับเรื่องยาเสพติดจะต้องรุนแรงมากกว่านี้ครับ ผมคิดว่าวันนี้ปัญหายาเสพติด มันสามารถแก้ไขได้ ถ้าแก้ไขอย่างเป็นระบบ แต่ถ้าจะมาแก้ไขต่างคนต่างแก้ต่างคนต่างสร้างผลงานไม่มีประโยชน์ครับ มันต้องบูรณาการ มันต้องรู้ให้ได้ว่าประเทศไทยวันนี้มีคนติดยาเสพติดอยู่กี่คน มีคนค้ามีคนขายวันนี้กี่คน มันต้องมีการรายงานมีข้อมูลออกมา และก็ต้องเรียกไปพบและสอบสวน ทรัพย์สมบัติต่างๆของคนที่ได้มาโดยไม่สุจริต ไม่ว่าจะเป็นการค้าขายยาเสพติดหรือทำผิดกฎหมาย วันนี้ต้องมีการตรวจสอบครับ วันนี้ถ้ามันมีการเอ็กซเรย์อย่างจริงจัง ผมเชื่อว่าประเทศไทยจะสะอาดกว่านี้ครับ และถ้าจะทำให้ดีนะครับ วันนี้ถ้าจะให้ดีพี่น้องประชาชนคนไทย จะต้องช่วยกันในการกวาดบ้านล้างเมือง ทุกคนที่อยู่ในประเทศไทยวันนี้ต้องพร้อมใจที่จะทำบ้านเมืองให้ใสสะอาด จะใสสะอาดได้อย่างไรครับ วันนี้ทุกคนต้องพร้อมที่จะถูกตรวจสอบ ทุกคนต้องกล้าที่จะตรวจสอบว่าวันนี้ทรัพย์สินของคุณได้แต่ใดมา เพื่อที่จะเป็นการกวาดบ้านทำความสะอาดบ้านล้างบ้านให้มันสะอาดสักที การทุจริตคอร์รัปชันมันจะต้องหมดไปในสังคมไทย นั่นแหละครับมันถึงจะทำให้ประเทศชาติกลับมารุ่งเรืองได้ แต่ถ้าวันนี้ประเทศไทยจะเดินคู่ขนาน คนขยันก็ขยันไป คนทำดีก็ทำดีไป คนทำชั่วก็ทำไป คนรับสวยก็รับไป ไม่มีทางที่ประเทศไทยจะกลับมารุ่งเรืองได้ครับ เพราะฉะนั้นนะครับ นี่คือคำแนะนำนี่คือมุมมอง นี่คือแนวคิดที่ผมเสนอนะครับ ถ้าใครคิดว่าดีมีประโยชน์นะครับ ก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ และผมก็ขอฝากท่านผู้ชมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับทางช่องมานะศรีจันทร์ด้วยนะครับ วันนี้ผมขอสวัสดีครับ